แต่ว่าเพลงถัดไปค่ะเป็นซิงเกิลใหม่จาก Patcha นะคะ ออกมาได้ไม่กี่เดือนเองค่ะใครที่อกหักอ่าหันลองมาฟังเพลงนี้ดูแล้วกันนะคะเพลงนี้ชื่อว่าเสียงพล่อยๆค่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้หางเครื่อง <laughs> เดี๋ยวก็ร้องเพลงลูกทุ่งใส่ซะเลยดิ ต้องโพสรอ สิ่งที่ฉันคิด ปิดเถอะเขิน <laughs> แหม ถ้าสมมุติว่า กลางค่ำกลางคืนกว่านี้อีกสักนิดนึงนี่ Patcha วาดลวดลายแล้วนะคะแต่นี่ยังบ่ายอยู่ไม่ได้วอร์มร่างกายมานะคะต้องขออภัยจริงๆกลัวเวทีเขาพังด้วยบอกว่าห้ามเหยียบตรงนี้ใช่ไหม <laughs> นะระวังลื่นค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงพล่อยๆกันแน่นอนนะคะเดี๋ยวขอให้พี่คนเปิดเพลงเขาปรับโหมดนิดนึงพอดีว่าอินกับลูกทุ่งไปเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวอย่างที่บอกเพราะว่าพี่ต้าเขาจะมีอะไรดีๆเอามาฝากกันแน่นอนนะคะพัดเองเดี๋ยวก็ต้องลองฟังเหมือนกันว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาแนะนำกันบ้างหรือเปล่านะคะเราพร้อมกันไหมคะพี่ โอเค ฟังค่ะเสียงพล่อยๆค่ะ
ที่เคยบอกฉัน ที่เคยหลอกฉัน ฉันเพิ่งเข้าใจ ฉัน เสียใจแค่ไหน หาความอ่อนไหว ของเธอมันเดิน ร้อง ร้องจนไม่ไหวแล้ว น้ำตาไม่เหลือแล้ว มืดมนเกินไป เหลือ ร่องรอยที่เหลือไว้ มันเป็นบาดแผลร้าย ที่ลึกเกินจะเยียวยา ฝันร้ายมันกลายเป็นจริงตื่นมาไม่หายไป ฝืนรับความจริงจากใจไม่อาจตื่นขึ้นมา โดนเธอโกหกตั้งนานไม่ถามยังดีสักกว่า ว่าอะไร คือจริงอันไหนไม่ จริง อยากลองรู้สึก บ้างไห ฉันไม่พูดความจริงออกไป ปล่อยเธอลงอย่างนั้นสิ่งที่ได้เห็นคือความลวงตา บอกว่ารักที่แท้ ไม่เคยรักแค่เสียงพล่อยๆที่ลอยไป จะรู้บ้างไหมมันทรมาน หิวจนไม่ไหว แล้ว เรี่ยวแรงไม่เหลือแล้ว ร้ายแรงเกินไป ฉัน รู้ไปใช่ไหม ถึงเลวแค่ไหน ฉันรักใครฉันรักจริงๆ ฝันร้ายมันกลายเป็นจริงตื่นมาไม่หายไป ฝืนรับความจริงจากใจไม่อยากตื่นขึ้นมา โดนเธอโกหกตั้งนานไม่ทำยังดีสักกว่า ว่าอะไรคือจริงอันไหนไม่ จริง อยากลองรู้สึกบ้างไหม ที่ฉันไม่พูดความจริงออกไป ปล่อยเธอลงอย่างนั้นสิ่งที่ได้เห็นเป็นความลวงตา บอกว่ารักที่แท้ ไม่เคยรักแค่เสียงพล่อยๆที่ลอยไป จะรู้บ้างไหมมันทรมาน ที่ฉันไม่พูดความจริงออกไป ปล่อยเธอลงอย่างนั้นสิ่งที่ได้เห็นเป็นความลวงตา บอกว่ารักที่แท้ ไม่เคยรักแค่เสียงพล่อยๆที่ลอยไป จะรู้ไหมมันทรมาน รู้ไหมมันทรมาน รู้ไหมมันทรมาน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงกรี๊ดสำหรับ เอ็ม ซี ของเรา <laughs> นะคะ ก็เสียงพล่อยๆค่ะ เป็นเพลงแบบช้ำรักนิดนึงเนาะ คนเราก็ต้องเคยโดนหลอกกันมาบ้างใช่ไหมคะ ต้องเจอประสบการณ์อย่างนี้กันบ้างค่ะ